โอ้ย บักเห็บตก หมู่เจ้าเบิ่ง เบิ่งลูกบักเห็บตก แหม เบิ่ง โอ้ย ป๊าด เบิ่ง น้ำแข็งร่วง โอ้ย ก้อนบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย ป๊าด เบิ่ง ลูกหมากเห็บตก <laughs> เบิ่ง ลูกเห็บตกจ้า
Niet normaal, hè?
ป๊าด แหม เบิ่ง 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 ก้อนน้ำแข็งเนี่ย <laughs> โอ้ my god โอ้ย
Niet normaal, hè?
โอ้ ป๊าด ก้อนบักใหญ่ โอ้ย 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 เบิ่งน้ำแข็ง เนี่ย ลูกบักเห็บตก โอ้โห โอ้ย ป๊าด โอ้ย หลังคาพังซะบ่นอ โอ้ย โอ้ย หลังคาพังบ่นอ แหม ดู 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 โอ้ โอ้ย โอ้ย ตกมาแบบก้อนแบบ
Heb je de luifer ook uit? Heb je net binnen?
Wat?
De luifer. Was die niet uit of was die binnen?
เล่น แม่เบิ่ง นู่น ก้อนขาวๆ บุ่น เนี่ย ก้อนขาวๆ น่ะ
Niet normaal, hè?
ขนาดตกมายังก้อนใหญ่แตกขนาดนี้ หมู่เจ้าเอ้ย เบิ่งมันสิลง ป๊าด เบิ่ง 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 โอ้ย หลังคาพังแล้วบ่ เอ้ย ป๊าด โปรดฟังเสียง โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง นี่ นี่ ขนาดตกดินยังก้อนขนาดนี้เลยอ่ะ ป๊าด แม่เบิ่ง
Echt niet normaal.
ก้อนน้ำแข็ง โอ้ โอ้ ป๊าด ฟักทองตายแล้วบ่ ฟักทองเกิด โอ้ย ดู ดู โอ้ย ดู โอ้ย หลังคา โอ้
Got another fake news.
ขาวๆ นี่ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะเนี่ย ดู ตกมายังก้อนใหญ่ขนาดนี้ ก็คิดเบิ่ง